ต้องป้องเฮียละบอ
ล่าสุดครับผมมีใครเอา คาราบาวผมไป เอ้า ฮะ ไหน ใส่เอาเจอแล้วครับ เอฟ ซี
ไหน
เห็นไหมนี่ข้างๆไปหมดนั่น
ข้างไหน
เออกุดเปล่าเนาะ
ปวดเปล่า
เออ เฮ้ยนี่วะเออครับผมเจอแล้วพี่ นึกว่าคาราบาวหายนะครับผม เตรียมมาก็ไม่ได้รอนะครับผมจัดการเลยนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวบ่าวไทโส้ต้องเพิ่มพลังก่อนนะครับผม เอ็มร้อยถ้าเอ็มร้อยไม่อยู่สงสัยเป็นมะม่วงครับคราวนี้ จัดเกงง่วงนะครับผม ตื่นเช้ามาก็ง่วงเลยทันทีนะครับผม ตื่นเช้ามาก็ง่วงเลย
ขามโฆษณา
วาย
สี่เมตรเท่าไหร่มันจะ
สี่เมตรเก้าสิบเอ็ด
โอเคครับผมก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะอย่าลืม เอ่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ เอฟ ซี พวกเราจริงๆแล้วน่าจะมีกลางร่มเนาะมาร่ม
มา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 
เหมือนร่ม
จ้าเคยท่าถามมันพุ่นละ
ขายไอติมนะ
มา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 
ไม่มีร่มเลยนะ เอฟ ซี มีแต่แดด
เดี๋ยวพาตัด ระวังน้ำทางได้เลย
ไปวัดอันนู้นดูก่อน
นี่วันนี้อันนี้
ต้องทุกวันแล้ว
ช่วยเลย
ไปลองวัดอันนั้นดูสิ ฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะ เอฟ ซี มาถึงก่อนลุยกันเลยนะท่านผู้ชม
ต้องรอช่างพงก่อน เดี๋ยวพิสูจน์ช่างพง มาถึงก็ง่วงเลยครับ เอฟ ซี ล่าสุด
แล้ว
<laughs> เออ
เขาเรียกหนังท้องตึง
เออ
โอ้ย ทำอะไรน่ะพี่เทโซ
เมื่อคืนนี้เจองู สงสัยจะมีคู่รักระบาดโซ่นี่
สงสัยคู่รักบ้านอันนี้แหละเนาะ
เออสงสัยจะเจอบ้านแถวนี้แหละ ฝันไม่ได้ฝันนะครับเจอจริงๆนะครับเมื่อคืนนี้สามตัวเลย งูกระบะงูจงอางครับ เอฟ ซี เอฟ ซี เวลา
เออ
เห็นจะได้
มาถึงก็ไม่รีรอและไม่รอช้านะคะ เอฟ ซี
โย ยกไปที่แม่ห้องนะ ยกขึ้น ไปเอาไปพุ่น
เอาไปไกลเถอะบ่
เออ
มีพลังตัวนี้
ด้านหลังเด้ ไม่ใช่ด้านหน้าตัวนี้น่ะ
ประมาณที่ทำกันนะสวัสดี
มาถึงก็ไม่รีรอนะ เอฟ ซี มาถึงก็บรรเลงเลยนะครับผม พอเราส่งมอบงานวันนี้เลยเฮ้ยไม่ใช่ครับผมคุณเอ้ยเสียวันครับผม จัง
เอานะเอานะ
ฮะ
ไก่แล้ว แม่จะเจอ
โอ้ยอะไร ไม่ได้
เห็นบ่เส้นมันน่ะ เส้นอยู่บนเด้อ
ขึ้นบน
เอาขึ้นเทิงขึ้นเทิงโจ้
ถึงเลย
เส้นอยู่บน
ติดบน นี่อ่ะ อืมอ่ะนะนะ นี่เออนี่ใช่นะดูดูดู เอามือเอานะมัน โดนมือนะ เอากดเดี๋ยวไว้ เป็นบนใช่ไหม เดี๋ยว นี่นี่นี่ก่อน ฮะ อืม ค่ะ
เราทำได้
อย่างอย่าง
ค่ะ
เดี๋ยว
เติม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 มาเติมมา
นะดู
เติม
อ่า มือตกเลย
ให้มันกินแล้วกัน แต่กองแดงมันกินนะกินลูกกองแดงใส่ออกเลย
เอาเลย
ฮะ ออกนะ
อืม
แดงนะ
เพิ่มไฟพี่บ่าวไทโส้ไฟอาจจะน้อยไป
เพิ่มไฟเพิ่มไฟ
เออ เออ ว่าอยู่มือผมดีนะ
ใส่มันน้อย
อืมดูรูใหญ่เลย
เอาแล้ว
อืม โอเค เอาหมดเนาะ ที่ทางก่อน
เออ เอา
เดี๋ยวพอ จบ แข็งแรง โอเคครับผม มาถึงก็ไม่รีรอนะ เอฟ ซี วันนี้ต้องยกโครงให้ได้วันนี้นะครับผมดูท่าทางแล้ว นี่นะครับผมได้เลยสองโครงหน้าหลังนะ เอฟ ซี นี่แม่ต้อยก็น่าเครียดนะครับผม เครียดเรื่องอะไร
แดด
เออเอาวันนี้เครียด
ไม่มีหมวกใส่ไหม
โอเคครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับรอคุณนะก็ได้ครับสวัสดีครับ